หลังจากผมลงคลิปเกี่ยวกับเหรียญปั๊มผิดพลาดไปนะครับ จะเป็นพระเศียรเอียง พระเศียรขวางหรือพระเศียรตรงนะครับ แล้วก็มีประกาศรับซื้อ หลังจากนั้นนะครับ ผ่านมาไม่กี่เดือนนะครับ ผมได้สองเหรียญนี้มาครับ ไปชมเลยครับ สวัสดีครับ ผมนิคมนะครับ เจ้าของช่องเหรียญหายากกาฬสินธุ์ครับ จะเป็นแบบไหนหรือยังไงไปชมคลิปพร้อมกับรูปภาพเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญบาท ครุฑพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาครับ แบบเดิมๆนะครับ ผมเพิ่งได้มา ความพิเศษของเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นพระเศียรขวางครับ หรือพระเศียรเอียงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นครุฑพศสิบเจ็ดนะครับ ครุฑบาทปีพศสิบเจ็ด ผ่านการใช้งานนะครับ ดูดีๆนะครับ ครับ แล้วก็นี่นะครับ จับแบบนี้เราเราก็หมุนนะครับ หมุน เห็นไหมครับ มันจะขึ้น มันจะขวางขึ้นนะครับ ถ้าท่านใดมีแบบนี้นะครับทำเป็นคลิปแบบนี้แบบที่ผมลงเลยนะครับ แล้วก็ส่งให้ผมทางไลน์เลยนะครับ ราคาก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าจะมากหรือแพงนะครับ ถ้าผมรับไหวผมก็รับให้นะครับ แล้วก็ เหรียญต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ได้มา ได้มาพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นบาทปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ ตราแผ่นดินครับ เหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานเหมือนกันครับ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างจะเยอะสึกมากนะครับ นี่อันนี้ก็ด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันนี้ด้านหลังครับผมนี่ครับ เหรียญนี้ความพิเศษอยู่ที่ตรง เป็นพระเศียรขวางนะครับ อันนี้เป็นพระเศียรขวาง เป็นพระเศียรขวาง ดูตามคลิปเลยนะครับ จะผมจะหมุนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราจับหมุนแบบนี้นะครับ มันจะขวางทันทีเลยนะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ ผมรับซื้อ ถ้าส่วนมากนะครับ ที่ทักมาหาผมว่ารับซื้อจริงไหมอะไรไหมทางเมมทาง เมมลงมาไม่งั้นก็ เมมลงมาหรือว่าทักมาทางไลน์นะส่วนมากจะไม่ตรงนะครับ ก็คือ บางท่านยังไม่ศึกษาดูดีๆนะครับ เห็นแค่ผมบอกว่ารับซื้อรับไหมรับไหมก็ทักมานะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ สองเหรียญนี้ก็ เป็นความรู้ให้ทุกท่านศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อผมลงคลิปอะไรของใหม่แปลกๆมันจะได้เตือนไปถึงท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ